สวัสดีครับพบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ นิวไดรฟ์เอาตบมือสิครับหล่อๆเฮ้ย
ปอแปะ
ที่ร้านพี่พงษ์นะครับ วันนี้เสาร์ที่
ไม่รู้เลย
สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
อ่ะวันนี้ผมของแท้เพราะผมเพราะผมจำไม่ได้
อ่า เฮ้ยคุณเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
แนะนำตัวกันดีกว่าเฮ้ยมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไหน
ภู ภูนี่เป็นภูภูแบบไหนหมีภู ภูกระดึง
ภูเขาครับภูเขาภูเขา
ภูเขาเล่นอะไร
เล่นแจ็คไนท์เออไม่ใช่
แจ็คไนท์แห่งดวงดาว
เอาวางผิดด้วยอ่ะ
<laughs>
วางผิดด้วยอ่ะ
ไม่ทันละ
เออ
แจ็คไนท์แห่งดวงดาวนะฮะ
ดมดาว
สตาร์ดรากอนเวิร์เจอกับ
โซโหก็เทียบ
สวัสดีครับสวัสดีครับปอครับ
เฮ้ย ปอสามป๋อง
ใช่ป่องแม่ครัว
เอาแม่ครัวมาเล่นอีกแล้ว
ใช่ครับ
ใครใครเบื่อบอกได้นะครับบอกเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
แหม เขาเฮ้ยเขามีเขามีใจรักในแม่ครัว
เอา
ใช่ครับ
เปล่าครับมีเด็กเดียว
เอาไปหนึ่งโป๊ะ
มา เขาลูกต่อยดีกว่าดูดิ
<laughs> เฮ้ย ต้องแก้ไหมอ่ะ
ฮะ
ต้องแก้ให้ไหม
ไม่ทันแล้วแหละ
อ้าวถอยลูกเต๋า
ไม่ทันแล้วล่ะเลยมานานแล้ว
อ่ะ ไม่ถอยอ่ะถอยถอยถอย
อ่ะถอยก่อนนะ อี
อะไรมองทำไมเล่นไม่ดีรีบเล่นแล้วเดี๋ยวแบนหมด
ไม่จะเล่นช้าๆเลยล่ะ
เล่นยื้อ ยื้อเลยพี่
จะเล่นให้ช้า
พี่บอลคัตเตอร์ไหน
เอาไปหยอดจะได้คล่องคอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้
<laughs> หลังก็เฮีย
อ๋อฝากทิ้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวอันตรายถ้าเกิดใครเหยียบแป๊ดแป๊ดขึ้นมามันพุ่งมานี่
ก็
มันแผลบเลยนะ
คือถามว่าคนที่เหยียบเช็ดใช่ไหมไม่แต่พี่บอลเช็ด
ไม่ เริ่มเลย
ๆก็เชิญจั่ว โอ้ย
ท่าทางจะอาการไม่ค่อยดี
พี่จ๋าเอายังเหรอ
แต่ไม่เหมือนผมเมื่อกี้หรอกเวทมนต์ห้าใบในมือนั่นเอง
ชาร์แอนดอร์
นี่ นี่เดี๋ยวตอน B B F O N N ออกนี่มีเสิร์ฟทั้งสองสองเล็กนี่นะ
เล่นเวท ทิ้ง นีโอดากอนเอ้ยดากอนอาร์มหนึ่งใบจั่วสองใบทำอะไรไหม
เสริมให้เก่งขึ้นด้วยนะ โดยเฉพาะ เลเจนด์เวิรด์
เฮ้ยสตาร์เหรอ ผมเชียร์สตาร์
โอ้ยมันก็พอๆกันอะหมายถึงว่า Darknet นะ
ฮะ ฮะ
ได้เด็กเกี่ยวอะไร
เฮ้ยแต่นักแต่นั้นเนี่ยน่าสนใจมากเพราะเป็นอันอสุนดันชำระ
ใช่มีเคาน์เตอร์ไฟนอลสุดโหดเทสุดโหดอะ
เฮ้ย อัศวินแห่งคนดำ
ใจหนึ่งเกตบัดดี้คอ
บัดดี้คอไปยังช่องกลาง
เฮ้ย
จ่ายคอร์สไม่ครบนะครับอย่าเพิ่งหยิบบัดดี้กีฟ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
ต้องทำให้มันครบทำให้มัน
ได้ครับพี่ ไปหยิบนี่ใช้เลย เปิดสี่ใบ
จ่ายคอร์สด้วยครับ
ดีครับดีครับดีครับ
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม
ไม่ให้อภัย
ไม่สนใจ
เอา
อืม
ชี้
โอ้ยมันหยิบยากเว้ย
โอ้เตะกล้องเตะกล้องเตะกล้อง
อ้าวไม่พอใจ
เฮ้ย
sorry
ไม่พอใจเฉย
เอา monster ลง drop ชาร์จสอง
ไม่ให้
ซอยดิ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 
มันเรื่องของฉัน
อะไรอะไรซอยถี่ซอยถี่นะ
อืม แต่ถ้าเกิดมีหลายๆซอยอยู่ใกล้ๆกันเขาเรียกว่าซอยที
ก็จะเป็นซาวทีที
ซอยถี่
มา
<laughs> ดีเลย
battle เลยสามขี้อันนี้อยู่ใน
มา
soul บวก power สองพันบวกปรับให้เป็นสามขี้
รับครับ
อันนี้แจ็คไนท์แจ็คไนท์ขี่ยานอยู่
ใช่ขี่คือไม่ได้สวมใส่นะคือขี่มาแล้ว
ผ่านนะ เทิร์นดอ
อยู่ในโซนอยู่ในโซน
บวกกี่พันนะสอง
สองพัน
ชาร์จ แอนดอ ข้อ
โอ้
มาแล้ว
กวางเหลียว
หลัง
ชอบผมนี่
ชอบหมดเลยตรงนี้
บาดี้ขอ
โอ้ย
เอ้ย
มาแล้วครับ buddy ของเขา
อาเจ้มาแล้วอาเจ้
บัดดี้สุดโหด
นี่เขาถือธนูหรือพินนะ
เขาถือพินแต่เขายิงเป็นธนู
ลูกลูกครึ่ง
วิ่งง้างง้างสายพินแล้ว
ก็คือสามารถ
ง้างสายพินแล้วยิงธนู
ประมาณนั้นสามารถเล่นได้แล้วสามารถปาใส่หัวคนได้
นี่เหมือนในแรกล็อกเลยนี่
แตกไหม
เฮ้ยน่าสน วิธีนี้
ส่วนอะไรอีกแล้ว
คือเอาพินมายิงยิงเป็นลูกธนูนะ
ไม่ไม่ได้ยิงครับพี่ปาปาใส่
ต้องหัวแตกไหมคำถามแรกเลย
อะ
แตกไหม
อะไรแตก
หัว
หืม
อ๋อ
เอาผมขอสองเกียร์สองเลือด
โอ้
ยอม
เลือดผมด้วย
สละชีวิตพลังชีวิตตัวเอง
ขอหน่อย
ยิง
โฟกัส
ไปไหม
จากนั้นยิงสองหน่วยด้วยกู
ยิงสองหน่วย
คือจ่ายฟรีนั่นเองเขาชอบ
ไม่ใช่หรอก เย่
โอ้ย
ใช้ครับ
ให้ไหม ให้ไหม
เอาเลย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 
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ใช้เป็น เข่าควาย
อืม รู้ได้ไง
ก็ก็ดูอยู่
ใช่
โอ้ย
ใช้เป็น
ขอให้ไม่เจอ
บัดดี้กิฟ
ขอให้เจอ buddy สองใบ
ใช้ skill buddy แล้วก็ skill วัตถุทิ้งของ
กี่ใบแล้ว
ของบัดดี้กิฟ
เจอสตาร์เบิร์ดสตรีม
ฮะ
จ่ายหนึ่ง gauge call หนึ่งใบจ่ายหนึ่ง gauge call หนึ่งใบ soul charge
โอ
สามคู่เลยเหรอ้พี่
ยโอ้ย
เอ้ย
อะไรมันจะขนาดนั้น
บอกให้ใช้โทรศัพท์ตัวเองนะไม่เชื่อ
<laughs>
แม่ง
พี่ลิฟมีความลับเลยเปล่า
ความลับไปเยอะ รีบเล่นด้วยเร็วๆไม่เดี๋ยวไปโดน
ไม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความลับแตก
ชาร์จสอง
ความลับไม่เกี่ยวกับมึง
คิวหนึ่ง
เนี่ยนะครับไอ้พวกบัดดี้ไฟแล้วมันไม่ยอมไม่มีของตัวเอง
แบทแมน
อืม
ซื้อบ้างนะไอ้ไม่ใช่โหลด
ยืนเท่าไหร่
หกพัน
มาบ้างนะ
หกพัน ลิงก์เลย ลุกเบิ้ล
ปกติผมผมไม่ใช้ลักเคาน์เตอร์เวลาเล่นกับเพื่อนก็ลักไก่
ใช่
รักไก่เอา
ลักไก่
โอ้ย ตีผิดหนึ่ง
ลักไก่บวกเลือดลดลดเลือด
หนึ่ง
ใช่ใช่เพื่อนไม่รู้หรอก
ผ่านเลย
ผมก็เฮ้ยผม
ตีผิดละ
ขึ้นดอก
จำได้
เลือดเลือดผมแปดอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วเหลือห้าแล้ว
สักพักเออเด้งไปสิบอะไรไม่รู้หรอกเพื่อนเพื่อนมันกาก
จริง
ลำนานจนลำนานจนลืม
ดอก อ่ะมาเที่ยว
อืม
อันนี้ครับ
ว้าว
บัดดี้จ๋าช่วยด้วย
จัวสอง
แม่
ก็คือมิตตันธาตุกระดาษ อืมมีคิวโค้ดด้วย
แต่หนึ่งเกต
โอ้ดาบมาแล้ว
ไม่หนึ่งฮิวหนึ่งหน่วย
ทำอะไรได้
ใส่แล้วฮิวหนึ่งหน่วย
ไม่มีอะไร ใช่แล้วก็มีเมติกิฟสองบวก power สองพันแค่นั้นเลย
อู้ว้า
ใช่ครับผม
หกพันอ่ะ
อันนี้มีแค่สี่พัน
อ๋อยืนตีสี่พัน
กิฟยังกิฟหนึ่งอยู่ใช่ป่ะ
ยังเป็นกิฟต์หนึ่งอยู่จ่ายหนึ่งเกม
ถอด
ทำอะไรได้
เพลงไม่เข้าสนามชี้หนึ่งใบถอดโซทิ้ง
เฮ้ย
อ่า
เชียเคอย่างเก่ง
ตรงไหน
มีเป็นเทคเมื่อตีกับเมื่อลงนะฮะ
เหมือนเคยเห็นในเวทใบหนึ่งในคาตานะนะ
ยังไงดีวะกู
พี่รีบทำอะไรอะพี่
ไม่เห็นหรอกไม่รู้อะนั่งเล่นเลย
เมื่อไรเมื่อกี้แพนกล้องไปดูแล้ว
เรื่องของคุณ
เอาไงดีวะ
จะช่วยคิดไหม
อ่ะขอขอไปขอไป
มาแล้ว จังหวะนี้
ทำอะไรได้
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรขอให้รู้ว่าเฉยว่ามี
อ่ะลิงก์ที่นี่
เท่าไหร่
เก้าพัน
เก้าพัน เชี่ย
เฮ้ย ไม่เป็นไร
อืม เซ็นเซอร์ไหม
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
เก้าพัน
พูดใหม่ตึ๊ด
เซ็นเซอร์ได้
ได้ดีมาก
อืม
ผ่านเลย
เทิร์นดอ
ชาร์จแอนด์ โอ้ย ชาร์จแอนด์ คอมาเป็น
มาอีกแล้ว
มาเป็นคนมีปีกกับปิกกระทาลูนกระตากแท็บลูนกระตากชาร์จหนึ่งเกต
ขอบคุณ
จากนั้น ไอ
วันนี้มีเทคทำอะไรได้ไหม
ก็เมื่อตีกับเมื่อลง
ใช่
เมื่อตีกับเมื่อลง
ใช่ติด เอ เอ็น for turn ก็ ถ้าลงก็ตีไม่เห็นอ่ะใช้สายฟ้าแห่งซูด
เก่งว่ะ ขอ
ยิง
ไปยัง
แล้วก็ยิงสอง
อ๋อใบเดียว ยิงสองเลือด
โดนฟ้าผ่า
เอ๊ะเมื่อกี้ชี้สองเป้าคืออะไร
ลืมเทค
โอ้โหเกินไปหรือเปล่า
ผมบัฟ
เรียบร้อย จังหวะนี้
แบทเทิล
แบทเข้า Battle Phase
อืม
หนึ่งขี ตีแวน
คนมีปีกตี
เอ้ยตีกลาง
ตีเวน
แบน
ตีแวนอันนี้อันนี้รู้
<laughs> อ่ะใช้ก่อนใช้ก่อน
เฮ้ยเล่นแวนเยอะไป
ไม่รู้ เล่นแวนมากไป
อีกหนึ่งขี ตีแวน
ตีแวนอะไรวะ
อีกแล้ว
นำหน่วยหนึ่งคีหนึ่งคี
อีกหนึ่งขี หนึ่งขี
โอ้ย
ผ่าน
จังหวะนี้ จบเลย ครูถอนใจเล็กน้อย
หายใจกระหืดกระหอบเหลือเกินตอนนี้
โอ้โหมาอีกแล้ว
โอ้โหต้องเพิ่ม
มินตันธาตุกระดาษ
ต้องเพิ่มกำลัง ต้องเพิ่มกำลังใจ
มินตันช่วยผมด้วย จั่วการ์ดขึ้นมาสองใบแล้วก็ดูอนาคตอนาคตไม่ดีจริง
คิดแป๊บหนึ่ง
คิดเลยคิดหน่อย
จังหวะนี้
คิดคิด คิดคิด
จังหวะนี้ปา Hyper Energy
ฮะ
คิดสิมอส
ปามาก็จบเกมเลยนะ
ปามานี่ก็รู้เรื่องเลย
สวัสดีครับ
ปลามาก็ไปเลย
อ้าวก็บอกไงผมที่จริงแล้วผมรู้ว่าแฟกผมรอ
อะไรปล่อยให้งง
คุณกับ
เดี๋ยว
ขอ
ดู
นี่ดิ
เรียบร้อย
ไม่อันนี้เหมือนเดิมอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรได้อะ
ดูว่าก็เรียบร้อยไง
ก็ใช่ไงใช่ไง
อันหน่อยนะ
อืมไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร
คอนหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
คอนไหนกัน
คอร์สไนท์เลยเหรอ
เดี๋ยวว่ากู
เครียดจังหวะนี้ป่าปูเราเครียด
พี่เพิ่งเครียดพี่
เครียด
เครียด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 เลยอะ
เครียดนะ
เครียด มีบริการนวด กระปูเล็กน้อย
เอาละคอนไม่
นวดลายนวดลายนวดลาย
ก็ดูซึมว่ะ
ลิงแอทแทก
เขา
โปตอนตีค่า
เฮ้ย
โอ้โห
ผ่านเลย
จังหวะนี้
เทิร์นดอ
เอาลุงกระตาฟาดหัว คิดคิดสิคิด
ชาร์จแอนดอเฮีย
โอ้ย
โอ้
ผ่านเลย
ได้เหรอ
คอมครับดอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่โกงนะ
เขายังเขายังไม่เขายังบอกไม่บอก
อ่ะจังหวะนี้
ผ่านเลย
ผ่านเลย
โอเค
เฮ้ยทางทิ้ง
มาแล้วจังหวะนี้
เวลาเอาคืน
อย่าบอกนะว่าดอ
ชาร์จแอน
ไม่มีอะไร
อ้าว ไม่เชื่อครับโม
ขี้โม้ว่ะ โด
กูจะขี้โม้ไปทำไมกูจะแพ้แล้ว
เฮ้ยใครกันแน่ที่แพ้
เฮ้ยเราเชื่อจงเชื่อมั่น
ตีมาสองสองสองผมตายแล้วนะ
นะด้วย
อืม
อืม
ไอสอง
เอ้ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ย ใช้อีกแล้วกี่ใบแล้วครับกี่ใบแล้วครับสามแล้ววะ
เพิ่มกำลังใจ สามแล้วครับน้องๆ
อีกสักสองใบ
โอ้
โอ้โอ้ย แปลงร่างแล้วจังหวะนี้ใช้บันนี้ต่อทำอะไรไหมครับ
โจสองใบ อ่ะ
อืมก็คือไม่ทำนั่นเองเงียบ
มึงมองหน้ากูกูจวดละ
<laughs> เออเออ
อ่าบ้าแล้วอ่าบ้าแล้ว
ขำแบบ
รอแล้ว
มันเป็น
เป็น
หรือเปล่า
มันเป็นแผน
ไปตามแผน
เอาไปเถอะ
อ๋อโอเค
ขำแบบนี้
สองขี
ลดทอนสี่หน่วย
ลบสอง สอง
สองอ่ะเออไม่มีไอ้นั่นนี่หว่า
สองขี
บัฟอ่ะ
ไม่ได้บัฟครับผมแค่ลืม
มีตัวไหนฮิตเทควะ
ไม่มี สองขี
ถ้าอยากได้ตัวฮีเทคนะครับ
ผ่านเลย
ฮีโร่เรามีนะครับตัวฮีเทค
ดอ
ซื้อกันได้ใช่ไหมครับพี่บอล
ชาร์จ
อันอันอ่าใช่อันนี้สตาร์
แอนดอ
ใช่อันนี้สตาร์ไม่มีฮีเทคกันเอง
ครับ ชาร์จ
ขายของขายของ
คอกลาง
โอ้ยไอสองเกต อุ้ยอุ้ย หุยหุยหุย
ได้ไปแล้ว
จังหวะนี้
ปีโป้
มือมีอยู่หกใบ
ตีกลาง
ลอยเอิร์ธบาเลีย
อ้า ว
ตีกลาง ตีกลาง
ลด ลด
ผ่าน
โอ
โอ้ยไม่ตาย
้ย อุ้ยอึดจริงๆเลยคนนี้บ้านขายโลกหรือเปล่า
อ้า
อืม
เดียอะไรวะ เมื่อกี้ละครลิงเล็กน้อย
อันนี้
เฮ้ยตายแล้ว
อันนี้คืออาการของคนที่
หรือเปล่า
จังหวะนี้
จ่ายเลือดหนึ่ง
มาแล้วโป
นี่เลยติดทำเลย
ติดเพื่อฮิวหนึ่งหน่วย
ฮิวหนึ่ง
แค่นั้นแหละ
นี่แหละ
มีแค่นี้แหละ
จังหวะนี้แหละ
เลือดหนึ่งพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้
ไม่มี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 อะไรเลย
ฟาดไปที่กลาง
เข้า
อ่ะสองขี้
สองขีปักปัก
สองขี้
ปักปักจบเกม
แจ็คไนท์กูอยู่ไหน แจ็คไนท์กูอยู่ไหน
บัดดี้อยู่ไหน
จากนั้นไม่คืนเลย
บัดดี้หา
บัดดี้อยู่ไหน
แจ็คไนท์กูอยู่ไหน
โผล่หน้ามาตัวเดียวแล้วหายไปเลย
อ่ะ
แจ็คไนท์กูหายไปแล้ว
บัดดี้หาย
เอ้ยแข่งกันบัดดี้หาย
ยินดีด้วยผู้ชนะครับเว้ยตรงไหน
ทรงผมเท่จังครับ
โอ้ย
ฮะ
ใครตัดให้เนี่ย
ใครตัดให้
เพื่อนแต่ไหน มัน
อ่า
อยู่ในวัยคึกขนอง
สนใจสินค้า nd ก็ซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านครับช่องทางออนไลน์ซื้อได้ที่
อยู่ในวัยคึกคะนอง
ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับเอาวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามา
ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ
ไปเซเว่น
ดูโอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จากนายยูนาย
แจ็คไนท์อยู่ไหน
แจ้งง่าย
จบ
ไปแล้วครับ
จบจบเกมโดยไม่